พี่ขวัญคะ ยางผ้าใบ หก ชั้น แปด ชั้น สิบ ชั้น ต่างกันยังไงคะพี่
หกชั้นแปดชั้นสิบชั้นต่างกันยังไงเบื้องต้นทำความเข้าใจเกี่ยวกับยางที่เราใช้ก่อนนิดนึงยางที่เราใช้สมัยนี้นะครับจะเป็นยางเรเดียลซึ่งก็คือยางผ้าใบ เสริมใยเหล็กเพิ่มขึ้นมานะครับเพื่อให้โครงสร้างยางที่แข็งแรงขึ้นนะครับเกาะถนนได้ดีมากขึ้นทีนี้ตรงคำถามเลยว่าหกชั้นแปดชั้นต่างกันยังไง มาดูตัวอย่างเลยนี่ตัวนี้อิงหลงตัวนี้ ตัวนี้เป็นผ้าใบหกชั้นนะครับ มันจะสัมพันธ์กับตัว load index ที่เคยคุยให้ฟังหกชั้น load index หนึ่งร้อยสิบเห็นไหมฮะ ตัวนี้แปดชั้นอ่ะแปดชั้น load index หนึ่งร้อยสิบเก้า ตัวท้ายสุดก็จะเป็นผ้าใบสิบชั้น นะครับ load index ก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับทีนี้ในตาราง load index ก็คืออย่างที่บอกว่าเส้นหนึ่งสามารถรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ คิดง่ายๆถ้าไม่ไปเปรียบเปรียบเทียบค่า ยางผ้าใบน้อย นะครับให้ความนุ่มนวลที่มากกว่าแต่รับน้ำหนักบรรทุกได้น้อยกว่าตัวเลขของผ้าใบยิ่งสูง ยิ่งรับน้ำหนักบรรทุก ได้สูงขึ้นไป มากกว่าตามนั้นแค่นี้เองง่ายๆนะครับเวลาเลือกซื้อยางก็ดูตามนี้เลยอยากได้นุ่มก็เลือก ผ้าใบที่น้อยกว่าหน่อยนึงนะครับอยากใช้บรรทุกก็เลือกยางที่มีผ้าใบ ที่มากหน่อยนะครับประมาณนี้จำไว้ง่ายๆครับ